มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Skull and Bones กันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูแนวทางกันนะครับเมื่อเราจะยึดฐานที่มั่นเพื่อจะกระจายสินค้าหรือว่าต้องการให้ได้เหรียญปลาหมึกเยอะๆนั้นครับเราจะยึดฐานที่ตรงไหนยึดอย่างไรที่แน่นอนว่านอกจากการเข้าไปยึดโดยการเข้าไปตีป้อมอย่างที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับเรายังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งวิธีนั้นคุ้มค่าจริงๆแต่ก่อนอื่นครับมาดูกันก่อนครับในช่วงที่เล่นเกมผ่านมานะครับผมใช้พื้นที่แค่สอง area เท่านั้นครับพื้นที่แรกก็คือ Red East ครับในโซนนี้ผมก็จะจัดการทุกจุดจนครบครับจุดถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแอฟริกาครับตรงนั้นก็ตีครบหมดแล้วโดยผลประกอบการโดยรวมนะครับถ้าหากดูที่ Leaderboard ผมก็จะอยู่ที่ระดับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ประมาณนี้กันนะครับถึงว่าพอเพียงจริงๆครับสำหรับเหรียญปลาหมึกณเวลานี้คงจะไม่ใช่เวลาที่เราจะมาใช้พื้นที่สองพื้นที่นั้นแน่นอนครับตอนนี้ผมต้องขยายอาณาจักรมาที่ East India ครับการขยายอาณาจักรได้นั้นเราก็จะได้พื้นที่ในจุดเพิ่มเติมเข้ามาอีกเหลือเยอะจริงๆครับโดยรวมทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบหกจุดเนี่ยที่เราต้องเข้ายึดนะครับถ้าพร้อมก็ปลดล็อกครับหลังจากนั้นครับยังมีข้อสังเกตให้เพิ่มเติมครับอย่าลืมมาอัปเกรดนะครับในเอกสารของเราความสามารถของเราก็คือ Empire Management ครับสำหรับตัวนี้เมื่อเราอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ผลประกอบการต่างๆเหรียญปลาหมึกต่างๆขึ้นมาเยอะจริงๆครับเป็นลักษณะของการปรับปรุงหรือประโยชน์ที่เราจะได้ทั้งแมปเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะจุดทั้งแมปจริงๆได้คุ้มจริงๆครับค่อยๆทยอยทีละเลเวลนะเพราะใช้เงินเยอะจริงๆหลังจากที่เราเปิดไปแล้วนะครับเกมก็จะนับเวลาถอยหลังให้ทุกๆสามสิบนาทีครับเขาจะเปิดเผยจุดที่เราสามารถเข้าไปโจมตีหรือเข้ายึดได้ครับสำหรับตัวอย่างนี้เปิดเผยมาสองจุดแนะนำเลยนะครับว่าก่อนที่จะเข้ายึดต้องดูผลประกอบการของแต่ละจุดกันก่อนแน่นอนว่าเราก็ต้องเข้ายึดทุกจุดนั่นแหละแต่เอาจุดที่ดีๆสักหน่อยก็ยังดีครับทีนี้ก็ซูมเข้าไปดูครับตอนนี้มีอยู่ด้วยกันสองจุดจุดแรกเป็นพอร์ตปาโกโซสูงสุดห้าสิบเจ็ดต่อชั่วโมงครับเหรียญปลาหมึกใกล้เคียงกันทั้งคู่เลยครับ แต่แต่มีข้อแตกต่างนิดนึงครับที่ port รู้สึกว่าเมื่อเราเข้าตีแล้วเราจะได้เลเวลที่สูงกว่าครับ นั่นคือเลเวลสี่ครับ เราไม่ต้องอัปเกรดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าคนที่จะมาจอยเรานะครับ Participant มีได้ถึง หก คน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง สำหรับภารกิจการเข้ายึดนี้นะครับ จะเป็นภารกิจ พี วี พี นะครับ เพื่อนๆคนไหนหรือผู้เล่นคนอื่นสามารถมาจอยได้ ทุกคนจะต้องมาเก็บคะแนนกันครับ เก็บให้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ใครถึงก่อนชนะครับ วิธีการเก็บนอกจากเขาจะโจมตีศัตรูแล้ว เขายังโจมตีเราด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เมื่อพร้อมก็เริ่มกันเลยครับ เขาก็จะจับเวลา ตอนนี้ศัตรูก็จะมาเป็นละลอกละลอกกันนะครับ การต่อสู้และการเก็บสะสมคะแนนแล้วครับ อย่าออกนอกวงครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกนอกวง คะแนนที่นับอยู่ก็จะหยุดครับ ก็ต้องรีบกลับเข้ามา อันนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งเผื่อโจมตีกับศัตรูหรือผู้เล่นคนอื่นนะครับ และออกนอกวงก็จบเลย ถ้าโชคดีเพื่อนๆไม่เจอผู้เล่นอื่นก็สบายหน่อย ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ในจุดบางจุดนะครับ ในการเข้ายึด เราสามารถแอบได้เหมือนกันนะ แอบอยู่นิ่งๆ ผมก็ยืนอยู่นิ่งๆตรงนี้ครับ แอบอยู่ตั้งนาน แอบจนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาก็เริ่ม alert แม่ไม่เป็นไรครับ
Their ship will sink pretty soon!
เป็นอันที่เรียบร้อย Take over successful อ่าแค่นั้นเองครับ มาต่อกันอีกวิธีหนึ่งครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ทุกๆ สามสิบ นาที เกมก็จะเปิดเผยจุดที่เราสามารถเข้าไปยึดได้ครับ บางครั้งก็มาครับ บางครั้งก็ไม่มีเลย ไม่มีเลยก็รอครับ แต่ถ้ามาแล้วสังเกตไอคอนสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างครับ จุดนี้บอกเลยว่าถ้ามาแล้วให้ไปครับ Legendary High ครับ เราก็จะมีของรางวัลเป็น Megaforce Ocean Level สี่ ผลประกอบการก็ ห้าสิบหก เหรียญปลาหมึกต่อชั่วโมง เยอะดูเหมือนกันครับ กดจอยเป็นที่เรียบร้อยครับ เงื่อนไขในการทำภารกิจนี้ง่ายนิดเดียวครับ วิธีนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเข้าตีศัตรูที่มีชื่อครับ เมื่อกำจัดศัตรูที่มีชื่อได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ของมาครับ ของสิ่งนั้นครับ เราก็เก็บกับตัวไว้ครับ แล้วก็วิ่งกลับบ้านครับ ระหว่างทางที่วิ่งกลับบ้านก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยเท่านั้นเองครับ อย่าตาย ตายถือว่าจบ ไปส่งได้ก็จะได้รางวัลเหมือนเช่นเดียวกันกับการเข้ายึดฐานด้วยการโจมตีครับ เพียงแต่ว่าระยะทางอาจจะไกลหน่อยนะครับ บางครั้งเขาจะเกิดไกลก็วิ่งไกล ถ้าอยู่ใกล้ก็สบายหน่อยครับสำหรับภารกิจนี้ผมวิ่งคนเดียวนะ แล้วรางวัลก็จะได้เป็นฐานที่เขาให้มาครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งจุดครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามีเพื่อนๆมาร่วมจอยด้วยล่ะครับ เราต้องทำอะไรบ้าง ในช่วงที่เรากำลังต่อสู้นะครับ บังเอิญว่าผมไม่ได้หยิบครับ เพื่อนเป็นคนหยิบ เราก็จะยิงศัตรูรอบข้างครับ เพื่อให้เพื่อนของเราไปถึงฝั่งให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เอง เราก็รับรางวัลไป สุดท้ายนี้ก็เหลือแต่เราแล้วครับน้องๆทั้งหลาย ว่าจะเลือกเล่น Take Over หรือว่า Legendary High แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเล่น Legendary High มีติดปลายนวมรางวัลนิดหนึ่งครับ เป็นเกาะ Royal Custodian ครับ อันนี้สุ่มตกให้นะ ไม่ใช่ได้ทุกครั้งสุ่มตก ใครยังไม่มีแนะนำว่าให้เล่น ถ้าหากว่าถามน้าหมีแล้วนะครับน้าหมีแนะนำให้เล่น Legendary High แต่ต้องดูระยะทางด้วยนะครับ ถ้าหากไกลเกินไปก็ข้าม ถ้าอยู่ใกล้บ้านนิดนึงวิ่งไม่ไกล แนะนำเลย เล่นเลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องคิดมาก ยิ่งมีเพื่อนเข้ามาช่วยยิ่งง่ายใหญ่ เอาละครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี